กลูต้าไธโอนนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะคะเป็นโปรตีนนะคะที่มีอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะทำให้กลูต้าไธโอนในร่างกายของเราลดลงค่ะ โดยพบว่านะคะการที่เรามีกลูต้าไธโอนที่มากมายนะคะจะทำให้มีข้อดีดังนี้ค่ะช่วยในการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราค่ะอีกทั้งยังป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะหมอปามี่นะคะต้องบอกเลยว่าร้านฟ้าโปร่งที่เรามาอยู่ในวันนี้นะคะเป็นร้านที่แนะนำให้มามากๆเลยค่ะเนื่องด้วยว่าร้านนี้นะคะมีต้นไม้นะคะมีน้ำตกแล้วก็มีปลาคาร์ฟบรรยากาศร่มรื่นน่ามาพักผ่อนแล้วอยู่ได้เป็นวันๆเลยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่มาสกลนครนะคะต้องบอกว่าแนะนำร้านนี้นะคะเป็นร้านแรกๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาคุยปัญหาของเรื่องกลูต้าไธโอนค่ะหลายๆคนนะคะมีคำถามมาว่ากลูต้าไธโอนนั้นอันตรายจริงไหมตามมาฟังในคลิปนี้กันเลยค่ะ กลูต้าไธโอนนะคะต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะคะเป็นโปรตีนนะคะที่มีอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะคะจะประกอบไปด้วยกรดอะมิโนสามชนิดหลักๆด้วยกันค่ะหนึ่งนะคะก็คือจะประกอบไปด้วยซิสเทอีนค่ะสองประกอบไปด้วยไกลซีนและสามประกอบไปด้วยกลูตามิกค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆในร่างกายของเรานะคะผลิตได้เองแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะทำให้กลูต้าไธโอนในร่างกายของเราลดลงค่ะดังนั้นนะคะเรามีความจำเป็นที่ต้องทานเสริมนะคะอาหารที่มีในธรรมชาติอย่างเช่นพวก อะโวคาโด หน่อไม้ฝรั่ง ส้ม บีทรูท สตรอเบอรี่ ผักโขม เห็ด มะเขือเทศ แบบนี้เป็นต้นค่ะ โดยพบว่านะคะ การที่เรามีกลูต้าไธโอนที่มากมายนะคะ จะทำให้มีข้อดีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราค่ะ พบว่านะคะ ตัวกลูต้าไธโอนนั้นนะคะ จะช่วยในการเปลี่ยนอนุมูลอิสระที่เกิดจากการเผาผลาญพลังงานในร่างกายของเราค่ะ ให้กลับมาสู่ในสภาวะที่ดีมากขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ช่วยเปลี่ยนวิตามินซีและวิตามินอีนะคะ ที่เสื่อมสภาพในร่างกายของเราค่ะ นำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เนื่องจากว่ามีส่วนประกอบก็คือเป็นกำมะถันคล้ายๆกับ lipoic acid นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ช่วยในการขจัดสารพิษนะคะ ออกจากตับของเราค่ะ และยังช่วยในการขับเอาพวกโลหะหนักนะคะ โดยเฉพาะจำพวกปลอดนะคะ ออกจากเซลล์ในร่างกาย แล้วก็สมองของเราด้วยค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ช่วยป้องกัน ดี เอ็น เอ ของเรานะคะ ไม่ให้โดนทำลาย อีกทั้งยังป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็งด้วยค่ะ และข้อที่ห้านะคะ ในขนาดสูงๆของตัวกลูต้าไธโอนนั้นนะคะ พบว่านะคะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ ซึ่งทำให้ผิวของเรานั้นนะคะ รู้สึกว่าขาวขึ้น อีกทั้งนะคะ ยังช่วยในการเปลี่ยนให้กลายเป็นฟีโอเมลานิน ซึ่งตัวนี้นะคะจะพบในพวกคนผิวขาวหรือว่าพวกฝรั่งเยอะค่ะ ดังนั้นนะคะจะทำให้เรานะคะ มีลักษณะของผิวที่ดูขาวขึ้นผิดจากคนเอเชียค่ะ ปัญหาก็คือว่าในชีวิตจริงนั้นเรากินอาหารได้ครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่ควรจะเป็นหรือไม่ คำตอบก็คือว่าไม่นะคะ ดังนั้นนะคะ ก็เลยจะมีที่มาที่ไปของการที่เราจะต้องเสริมกลูต้าไธโอนเป็นอาหารเสริมค่ะ โดยในต่างประเทศนะคะ พบว่านะคะจะมีการให้กลูต้าไธโอนนะคะ ที่เป็นแบบฉีดเข้าเส้นหรือว่าเข้ากล้ามค่ะ โดยให้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ พบว่านะคะช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษออกจากตับได้ดีมากๆเลยค่ะ โดยพบว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการที่ให้แบบกินนะคะ อาจจะทำให้ดูดซึมได้น้อย และได้ประโยชน์ที่น้อยกว่าค่ะ โชคดีนะคะ ก็คือว่าในช่วงนี้นะคะ มีการพัฒนานะคะ ในรูปแบบของการกินขึ้นมาค่ะ ก็คือจะเป็น Oral Liposome Glutathione ค่ะ พบว่าตัวนี้นะคะ ข้อดีก็คือดูดซึมได้ดีมากขึ้นค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ ก็คือว่ากลิ่นมันเหม็นมากๆเลยค่ะ มีคนบอกว่ากลิ่นมานั้นเหมือนตดเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราอาจจะต้องเพิ่มน้ำตาลนะคะ หรือว่าของเปรี้ยวๆผสมเข้าไป อาจจะพอกล้อมแกล้มให้หายจากกลิ่นนี้ได้ค่ะ ส่วนทางเลือกในประเทศไทยหรือว่าในบ้านเมืองของเรานะคะ ต้องบอกเลยว่าฟอร์มฉีดนั้นนะคะ ที่เป็นกลุ่มฉีดให้เข้าเส้นนะคะ หรือว่าเข้ากล้ามนั้น อาจจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์แบบเฉพาะมีข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนค่ะ ส่วนในฟอร์มกินนั้นนะคะ พบว่าของเรานะคะ อย.จำกัดไว้ที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ยังมีทางเลือกของเราอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ N-acetylcysteine ค่ะ ซึ่งเป็นยากินนะคะ ที่เรียกว่าเป็นสารตั้งต้นของกลูต้าไธโอนค่ะ หรือที่เรารู้จักกันว่า NAC long ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เป็นยาละลายเสมหะนั่นเองค่ะ ซึ่งพบว่านะคะตัวนี้นะคะมีส่วนช่วยในการลดอาการความรุนแรง และจำนวนครั้งนะคะ ที่จะเกิดโรคถุงลมโป่งพองกำเริบค่ะ ช่วยลดนะคะ ภาวะนะคะที่เรากินพาราเซตามอลเกินขนาด แล้วเราทำให้มีปัญหาตับวายขึ้นมาค่ะ และอีกทางนะคะ พบว่ายังช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เกิดไตวายจากการที่เราฉีดสีก่อนที่เราจะไปทำการเอ็กซเรย์นั่นเองค่ะ ช่วยป้องกันภาวะที่มีการบาดเจ็บจากการไหลย้อนของเลือด ในคนที่มีปัญหากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะ โดยสรุปนะคะต้องบอกว่ากลูต้าไธโอนนั้นนะคะ จริงๆแล้วมีอยู่ในอาหารนะคะ ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่ว่านะคะบางครั้งร่างกายของเรานั้นไม่สามารถที่จะกินได้ตลอด รวมถึงนะคะ ในร่างกายของเรานะคะ จะมีการผลิตได้ลดลงด้วย จะทำให้เราขาดสารอาหารดังกล่าวนี้นะคะ แล้วก็จะเกิดผลเสียในร่างกายตามมา เราแนะนำให้กินเป็นพวก NAC long นะคะ ซึ่งเป็นยาละลายเสมหะที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับร่างกายของเราค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อที่จะได้มั่นใจแล้วก็ห่างไกลจากโรค ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ